สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Valduz Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีการ์ดนะครับที่มารีวิวนะครับ เป็นการ์ดที่เรียกว่าโกงที่สุดนะครับสำหรับเกม Ragnarok M เลยนะครับ หลายคนก็เรียกว่าตามหากัน <coughs> นะครับ กิลใหญ่หลาย ๆ กิลเนี่ยเขาต้องแบบว่าใช้นะครับ แล้วก็เป็นการ์ดที่อยู่ใน Cash Shop ด้วยนะครับ คือไม่สามารถที่จะล่าบอสกันเองได้นะครับ ก็คือการ์ดใบนี้นะครับ Alien Fallen Angeling นะครับ ซึ่งช่วงนี้คนก็เปิดกันเยอะเลยนะครับ เหลือเวลาอีกแค่วันเดียวนะครับ เออ ก็คือวันที่ หนึ่ง กันยายน ซึ่งผมได้มาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าด้วยความโชคดีนะครับ ผมก็เป็นคนที่ชอบเปิดทีละ แปด แมวทองนะ <coughs> ก็ได้มาแล้วนะครับ คือการ์ดใบนี้นั่นเอง นี่ไงได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปตอนที่ผมได้เลยนะ เรียกว่าตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าจะได้นะครับ ก็เลยโพสต์ไว้ที่หน้าเพจนี่ อันนี้นะครับ ได้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะ แต่ก็ยังไม่ได้ลองสักทีนะครับ ก็เลยไปลองใน stream มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะ อ่ะ มาดูคุณสมบัติการ์ดกันนะครับ ที่บอกว่ามันโกงเนี่ยนะครับ แล้วก็หลายกิลเขาต้องการนะครับ มันโกงยังไงนะครับ การ์ดใบนี้นะครับ เป็นการ์ดที่อยู่ส่วนหัวนะครับ ชื่อการ์ดว่า Alien Fallen Angeling นะครับ บางคนก็เรียกว่า เอ่อ เป็น <coughs> แองต่างดาวนะครับ แองต่างดาวนั่นเองนะ แล้วก็คุณสมบัติแรกนะครับ คือ all abnormal status resist นะครับ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็คือ อ่า ต้านทานนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ all ก็คือทั้งหมดเลยนะ ต้านทานสถานะผิดปกติทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้นะครับ มันคือทำให้ติดสถานะเนี่ย เอ่อ หลุดเร็วขึ้นนะครับ เออ อันนี้คือหลุดเร็วขึ้นนะ ส่วนที่สองเนี่ยนะครับ เป็น immune to abnormal condition นะครับ when own health is higher than แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้นะครับคือสุดยอดของสุดยอดเลยนะ เขาเขียนว่า immune ก็คือป้องกันนะ ป้องกัน to abnormal condition นะครับ when own health is higher than แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมื่อเลือดเราเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ สถานะทุกอย่างจะไม่ติดเลยทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือเขาเลยอยากได้กันมากๆนะครับ ซึ่งสมัยก่อนถ้าใครจำได้ก็คือเขาจะใส่เป็นพวกแบบการ์ด อ่า บนหัวก็จะเป็น Orc Hero นะครับ ที่แบบว่ากันสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะ แล้วก็จะมีการ์ดแบบกัน fear อย่างการ์ดเนี่ยผมซื้อมาก็แบบเอามากัน fear นะครับ แล้วก็บางคนเล่น Guild War เนี่ยเขาจะใช้พวก Oracle ใช่ไหมครับ ก็จะมี Oracle แบบว่า กัน stun กัน stone อะไรพวกนี้เนาะ ผมก็มองว่า พอมันมีใบนี้มาเนี่ย มันก็คือจบทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยอย่างคนที่เขาใช้กัน stun กัน stone นะครับ แล้วก็มีพวกของที่เป็น option อย่างเงี้ยครับ option ที่แบบว่า มีกัน stun นะครับ กัน stone อยู่ใน op เดียวกันอะไรเงี้ยนะ แล้วก็กัน freeze อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้ามีใบนี้นะครับ หมายความว่าคุณจะไม่ติดสถานะใดเลยนะ เมื่อเลือดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเลือดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ส่วนมากมันก็อยู่ใน war ก็เลือดเลือด เต็มๆกันอยู่นะครับ มันมันจะไม่ค่อยติดสถานะกันง่ายๆนะ เออ แล้วก็ หกหก อะไรอย่างงี้เนาะ <coughs> ซึ่งความเป็นจริงมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมได้ไป test มาเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ มาดูกันครับ อันนี้เป็นตอน test นะ ก็จะมีลูกเพจมาช่วยนะครับ เขาก็ใส่ เอ่อ เนี่ย ตามที่เห็นเลยทุกคน ก็มีแบบหน้า curse นะครับ มีติด Burning Status นะครับ ใส่หลัง อ่ะ หลังหลับนะครับ ใส่ติด Frozen นะครับ นะ ก็คือแบบใส่ทุกอย่างเลยนะ แล้วก็มายิงตัวผม ซึ่งตัวผมเนี่ย ใน ใน ในรูปเนี่ยคือใส่การ์ดแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะติดหรือเปล่านะ แต่ต้องบอกก่อนว่าต้องเลือดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีโอกาสติดอยู่นะ คุณสมบัติการ์ดจะไม่ออกมานะครับ อ่ะ ลองดูนะ ว่า ติดไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทดสอบ ของกาชาพวกนี้มันจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ อ่า ลองสังเกตนะครับว่าไม่ติดเลยนะ เขาพยายาม skill เพื่อจะเลี้ยงเลือดผมด้วยนะ อ่า อันนี้คือทดสอบเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองสังเกตว่าเมื่อกี้ผมเลือดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่หลับเลยนะ แต่พอเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดทุกอย่าง ทุกคนลองสังเกตดูนะครับ ติดทั้ง burn ติดทั้ง frost ติดทั้ง sleep นะครับ หมายความว่าการ์ดมีผลนะ สรุปคือการ์ดมีผลนะครับ ถ้าเลือดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ติดเลยนะครับ แม้กระทั่ง Burning นะ ตอนแรกผมคิดว่า Burning ไม่ติดนะ เอ้ย น่าจะติดนะครับ เป็นพวกพิษอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ติดเหมือนกันนะ แล้วก็พวก frost นะครับ ที่ทุกคนเจอบ่อยนะครับ แล้วก็พวก sleep อ่ะ แล้วก็มีพวก stun อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ติดเลย นะครับ ซึ่งบอกให้เลยว่า สุดยอดนะ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดนะ ยังมี เอฟเฟกต์บางอย่างนะครับ นะ ลูกเพจบอกว่ามีลูก มีเอฟเฟกต์บางอย่างที่บังคับนะครับ บังคับเกี่ยวกับตัว เอ่อ status นะครับ อย่างเช่นพวกงูนะครับ งูจะมี skill ที่ fear นะ เออ ซึ่งผมก็ อ่ะ ลอง ลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับเป็น อาชีพงูนะ นี่อาชีพงูนะครับ เขาก็ยิงสถานะนะครับ ลองสังเกตว่ามันมีสถานะที่บังคับเนี่ยยังติดอยู่นะ สถานะที่มันไม่ใช่สถานะแบบทั่วไปนะครับ ที่แบบว่าบังคับใช้นี่ไงติด fear ชัดเจนเลยเห็นป่ะครับ ตอนแปลงร่างเป็นงูเนี่ยนะครับ ผมนี่วิ่งเลยนะ เพราะว่าติด fear มันจะวิ่งใช่ไหมครับ แปลว่ามีบางสถานะเนี่ยที่บังคับโดยเป็นความสามารถของ skill อาชีพเนี่ยนะครับ ยังติดได้อยู่นะ ต้องบอกก่อน แต่ถ้าเป็นสถานะทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ไม่ติดเลยนะ เรียกว่าไม่ติดเลย แล้วก็มีคนบอกว่าจะมีพวกการ์ดบางใบนะครับ ที่แบบว่าบังคับติด อย่างเช่นการ์ด Stormy Knight นะครับ หรือว่าการ์ดกามนะครับ ผมก็เลยทดสอบเหมือนเดิมนะ อันนี้นะครับเป็นการทดสอบการ์ด Stormy Knight นะครับ ลองสังเกตว่าติดนะ นี่ อันนี้การ์ด Stormy Knight นะครับ การ์ด Stormy Knight เนี่ย มันจะบังคับให้ติดน้ำแข็งนะ นี่ติดอยู่นะครับ อ่า ติดนะ ชัดเจนเลยนะครับ เลือดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็การ์ดกามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการ์ดกามเนี่ย จะติดแข็งหรือเปล่า เพราะว่าคนนี้เขาใส่การ์ดกามแล้วนะ เราต้องตีก่อนนะครับ แต่ถ้า Storm การ์ดเนี่ยแล้วมาติด Frozen ไม่ติดนะ นี่การ์ดกามนะครับ ดูดูว่าติดไหม อ่ะ ติดเลย เห็นไหมครับ ชัดเจนนะว่าการ์ดที่บังคับสถานะเนี่ยยังติดอยู่นะครับ แล้วก็พวก skill ที่บังคับใช้นะครับ ยังติดอยู่นะครับ แต่ถ้าพูดถึงโดยรวมเนี่ย ผมคิดว่าการ์ดใบนี้นะครับ ก็ถือว่าครอบคลุมมากๆแล้วนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะเอากันสถานะทุกอย่างเนี่ย บางทีทำเยอะมากเลยนะ ทำแบบว่า option กัน stone นะครับ กัน stun กัน fear อะไรพวกนี้นะ แต่ใบ ใบนี้ใบเดียวจบเลยนะครับ หลายกิลผมเห็นเขาบังคับด้วยนะ กิลใหญ่ๆเนี่ยนะครับ guild war นะ ก็คือเขาจะบังคับให้ทุกคนต้องมีนะครับ บางคนก็เลยต้องกดกันประมาณ สี่ห้าพัน แมวทองกันเลยนะครับ เพื่อให้การันตีได้นะ ซึ่งก็คิดว่าเป็นการ์ดที่ต้องบอกเลยว่าโกงนะครับนะ ผมมองว่าโกงเลยนะ ใบหนึ่งของ Ragnarok M เลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันนะว่าเราต้องการใช้หรือเปล่านะครับ แต่รับประกันว่าของดีสุดๆนะครับ โอเค วันนี้รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมที่ผมพูดก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับ ไปในช่องแชทได้นะของวิดีโอนี้นะครับนะเพิ่มเติมได้ได้หมดเลยนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมนะครับ ฝากไลค์แล้วก็ติดตามช่องเราด้วยแล้วกันนะครับ